สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thailand Pool Table ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำร้านจำหน่ายอุปกรณ์พูลและสนุกเกอร์ที่ครบวงจรที่สุดในพัทยาค่ะ นั่นก็คือ Asia Billiards สาขาพัทยาค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่หน้า Double Kiss Pool Hall and Sport Lounge ค่ะ บนถนนพัทยากลางสาย 3 ค่ะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาอุปกรณ์การเล่นพูลที่มีคุณภาพ ที่นี่เรามีทุกสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ไม้พูลนะคะ ที่นี่นะคะจะมีทั้งแบบท่อนเดียวแล้วก็2ท่อน รวมไปถึงจ้ำคิวแล้วก็เบรกคิวค่ะ มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Cuetec Duffin McDermott รวมไปถึงแบรนด์ดังอย่าง Predator เราก็มีให้เลือกค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีหัวคิวนะคะ ให้เลือกหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็หลายขนาดถึงลูกพูลลูกสนุกเกอร์ และก็ยังมีชอล์กหลากหลายแบรนด์ รวมไปถึงคิวเคสกระเป๋าใส่ไม้คิว ให้เลือกใช้ได้ตามความต้องการด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังมีกระดานปาเป้านะคะ แบรนด์ยูนิคอนนำเข้าจากประเทศอังกฤษ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบ และก็ยังมีลูกดอกนะคะ ให้เลือกหลากหลายขนาดตามน้ำหนักความชอบของผู้เล่นด้วยค่ะ ค่ะเรายังมีพนักงานคอยให้คำแนะนำกับทุกคนที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าด้วยค่ะ ร้านค้าเปิดทุกวันเวลาบ่าย 2 ถึง 4 ทุ่มค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ